เรามากันที่เรื่องของคุณพลอยครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วที่บ้านของน้าที่อยู่แถวแถวย่านตลิ่งชันครับใช้ชื่อเรื่องว่าครั้งนี้ถือว่าเตือนมาปิดท้ายกับ The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ครับสวัสดีครับคุณพลอย
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้รบกวนช่วงดึกดึกนิดนึงนะครับ
อ่ะค่ะไม่เป็นไรฟังอยู่
มาปิดท้ายกับ The Ghost Radio พอดีเลย
ค่ะ
อ่านะครับตอนนี้คุณพลอยโทรศัพท์มาจากแถวไหน
ตอนนี้มาอยู่บางเขนค่ะ
อยู่แถวย่านบางเขนนะ แล้วก็การรับชมสัญญาณการรับฟังชัดเจนดีนะครับ
ใช่ ชัดเจนค่ะ
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณห้าปีที่แล้ว นะครับที่บ้านของน้าที่อยู่ย่านตลิ่งชัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นคุณพลอยเชิญครับ
ค่ะพอดีว่าย้อนไปห้าปีที่แล้วเนาะเอ่อทุกทีจะเป็นคนเชียงใหม่ก็คือเมื่อก่อนเราอยู่กรุงเทพแต่ว่าเด็กๆเราก็ย้ายไปเรียนเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็จะจะมีบ้านบ้านบ้านน้าคือบ้านตรงตลิ่งชัน
อืม
แล้วเราเด็กเชียงใหม่ก็คือจะมีญาติมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ่าพอช่วงปิดเทอมปิดเทอมก็คือทุกคนอ่ะเขาเด็กเชียงใหม่ก็อยากไปเที่ยวทะเลเนาะเพราะเราเห็นแต่ภูเขา
อืม ครับ
อ่ะพอพอเหมือนกับว่านัดน้าได้ก็คือขับรถจากอ่ากรุงเทพเชียงใหม่เงี้ยทุกทีจะเคยเคยขับตอนเช้ามาถึงเชียงใหม่เย็นแต่วันนั้นเราขับจากเย็นแล้วเพื่อจะมาถึงกรุงเทพเช้าเช้าจะมีไปแวะที่อื่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จะได้มาถึงกรุงเทพประมาณเช้าเช้าสายๆอ่ะเสร็จแล้วพอพอมาถึงบ้านอันนี้อันนี้อันนี้ขอรวบยอดเลยเนาะมาถึงบ้านน้าประมาณสักประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยง
อือฮึ ครับ อืม
อ่ะทุกคนก็จัดแจงอะไรเงี้ยค่ะน้าก็บอกว่าถ้ามาถึงเอออย่าลืมไปไหว้พ่อปู่นะคือเจ้าที่ที่บ้าน
ครับ
อ่ะทุกคนเขาก็แบบไปไหว้เราก็แบบปากดีก็บอกว่าเอ้ยพ่อปู่พ่อปู่อะไรไม่มีจริงหรอกไร้สาระพอดีว่าเรา
เอา อ๋อ
<laughs> เราเป็นเพื่อนเด็กเด็กนอก
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เออเราก็แบบเอ้ยไร้สาระไม่ได้ถืออะไรตรงนี้
อืม ครับ
อ่าทุกคนเขาก็ไปไหว้หมดแล้วก็อ่ามันจะมีเหมือนกับว่าศาลศาลพ่อปู่จะอยู่มุมมุมบ้านมีต้น
อืม
อ่าต้นต้นมะม่วง
ครับ
แล้วตรงต้นมะม่วงก็จะเป็นลานที่นั่งเล่นใช่ไหมคะ
อืม
อ่าเราก็แบบไปเล่นอะไรอย่างสักพักหนึ่งเสร็จแล้วช่วงประมาณสักสี่โมงกว่าๆเล่นแล้วก็กินของอะไรเงี้ยมันมันเกิดง่วงนอนแล้วก็ขึ้นไปบนบ้านชั้นสอง
ครับ
เพื่อที่จะไปนอนแล้วห้องนอนนะคะมันจะหันหันปลายเท้าไปทางต้นมะม่วง
อืม
ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นกระจกขนาดใหญ่
อืม
อ่าฉะนั้นแสงเข้ามานี่คือก็คือเห็นนะเพราะว่านาฬิกามันก็บอกประมาณสี่โมงกว่าๆนิดๆอ่ะ
ครับ
เราก็เหมือนกับจัดแจงหลับ จำไปได้ว่าหลับประมาณแป๊บเดียวเพราะว่า เราจะรุ่งตื่นเพราะเราได้ยินเสียงดนตรีไทย
อืม
อ่าแล้วเราก็มองนาฬิกามันประมาณสี่โมงครึ่งแสดงว่าหลับไปได้แป๊บเดียว
อืม
อ่า พอเหมือนกับว่าเหมือนกับแบบพอลืมตาแล้วจะลุกลุกไม่ได้ปลายเท้าเราเห็นว่ามันจะมีผู้หญิง
ครับ
มาลำ
อืม
ใส่ชุดสบายโจงกระเบนเลยสีแดงเนี่ยค่ะ
อืมอืม
อ่าประมาณนั้นแล้วปรากฏว่าคือเราก็มองอุ๊ยสวยจังเนาะแบบเพิ่งเคยเห็นแต่ตอนนั้นถามว่า
มารำ เดี๋ยวนะมารำมารำที่ปลายเท้า
ไม่กลัว ใช่ปลายเท้าข้างหลังจะเป็น
เราเราก็นอนเดี๋ยวนะเราก็นอนมองอยู่งั้นนะฮะ
ใช่
เออ
จริงๆแล้วไม่ใช่คนกลัวผีไงก็คือแล้วแล้วที่สำคัญพี่มันเป็นเวลาสี่โมงครึ่งหน้าต่างมันจะเป็นบานใหญ่ๆแล้วมีต้นมะม่วง
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
ฉะนั้นแสงมันจะเข้ามามันเห็นน่ะชัดเจนเลย
อ่าตอนนั้นคือไม่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝันลืมตาตื่นแล้วค่ะแต่ลุกไม่ได้อ่ะ
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
คือลืมตาตื่นเพราะเหมือนกับเราได้ยินเสียงดนตรีไทยแล้วเราก็แบบลืมตาจะลุกขึ้นวิใครมาเล่นแถวนี้อะไรเงี้ย
ครับครับ
พอจะลุกคนเราเหมือนกับโฟกัสนอนหงายเนาะหน้ามันก็จะหันไปตรงที่แบบหน้าต่าง
อืม
แต่ปรากฏว่าพอลงหน้าต่างปุ๊บเราเห็นเฮ้ยมันเป็นผู้หญิงชุดไทย
อืมอืม
สีแดงลำยืนแบบยืนมายืนแบบลำแล้วก็ไม่หยุด แล้วก็แบบสวยมากอะพี่แล้วก็บอกอุ้ยแบบนึกในใจอุ้ยสวยเนาะสวยเนาะ
ครับ อ่า
แต่พอสักพักนึงคือพี่มันเหมือนกับคนที่หน้าอายุยี่สิบสามสิบสี่สิบมันเริ่มวิวัฒนาการอะ
ครับ
จนมาแก่แล้วเหี่ยว
อ่า
แล้วก็เละอะพี่
เฮ้ย
เออแล้วผู้หญิงเขาก็หัวเราะจากหัวเราะแบบผู้หญิงวัยรุ่นหัวเราะฮิ
อ่า
ก็จะเป็นดังขึ้นดังขึ้นแต่พอตอนที่เละแล้วเหลือแต่กะโหลกแล้วหายไปอันนี้คือแบบดังมาก
อ่า
พอพอหายปุ๊บเราเด้งขึ้นมาเลย
ครับ
พอเด้งขึ้นมาพี่หนูไม่รู้ใช้เวลากี่นาทีวิ่งลงไปตึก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 ถึงถึงไอ้ตรงลานลานที่เขาเล่นหน้าบ้านอ่ะ
อ่า
อ่าที่ที่ตรงต้นมะม่วงก็เข้าไปปุ๊บก็คือแล้ววางฟอร์มหน่อยครับเขาก็แบบถามว่าเอ้ยลงมาเหรอทำไมไอ้หลับแป๊บเดียวก็บอกอ๋อลงมาละนอนไม่หลับ
ครับ อืม ครับ
ก็เลยย่องย่องไปดูศาลพ่อปู่พี่แล้วก็เห็นพ่อปู่ตั้งแล้วก็เห็นตุ๊กตานางรำชุดสีแดงโอ้โมเดลเดียวกันเลย
อ่า อ่า
นั่นแหละเห็นโมเดลเดียวกันเท่านั้นแหละเราก็เลยแบบ
เหรอ อ่า
คุยกับน้องกับนุ่งกับญาติเออไปส่งซื้อพวงมาลัยมาไหว้ขอขมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ แล้ว
มันก็มีเท่านี้
แล้วเราจากเหตุการณ์นั้นอะจากคนที่ไม่เชื่อเลยไม่เคยเชื่อเลยว่าเรื่องพวกนี้มีอยู่จริง
เชื่อเลย จริงเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้หลับ
หลังจากเหตุ อ่า
คือตื่นแล้วลืมตาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ว่าแปลกว่าที่มันลุกไม่ได้จะบอกว่าทับเส้นก็ไม่น่าจะใช่เนาะ
อ่าไม่ไม่ไม่ผมกำลังจะถามว่าอ่ะก่อนหน้านั้นคือเราไม่เชื่อเลยแต่หลังจากเหตุการณ์เนี้ยที่เราเห็นเราเจอมาเห็นมากบตาเนี่ย
คือ
คิดยังไงกับเหตุการณ์นี้
คิดว่าเออสงสัยเพราะปากดีมั้งแต่ท่านคงเหมือนกับว่าฉันมีจริงนะอ่ะส่งลูกแค่เรียกว่าสมุนไปให้ดูหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม แล้วเชื่อไหมเชื่อหรือยัง
เชื่อเชื่อเลย
เชื่อเลยเหรอะฮะ จากจากตอนแรกเนี่ยความเชื่ออ่าให้ไม่มีเลยเป็นศูนย์
เชื่อเลยเพราะว่า ไม่มี ใช่
แต่เจอเหตุการณ์นี้ความเชื่อเพิ่มมาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าหลังจากไปขอขมาเสร็จก็บอกว่า
เต็มร้อยเลยฮะ อ่า
เออพ่อปู่ถ้าพ่อปู่มีจริงก็ให้พ่อปู่มาเห็นละกันอย่ามาอย่างนี้นะ
อืมอืม
ก็ก็จะมีเห็นเป็นคนแก่ไว้เคราใส่ชุดขาวเดินผ่าน
อืม
อะไรผ่านตู้กระจกผ่านอะไรเงี้ยเห็นแล้วหันมายิ้มก็จะเห็นแล้วไม่ใช่เห็นคนเดียวเห็นทั้งบ้าน
อืม ครับ อ่า
แต่เขาก็แบบเขาก็รู้ว่าที่นี่มีพ่อปู่เขาดูเขาเขาดูมาตั้ง
ครับ
บ้านหลังนี้มันสามสิบกว่าปีแล้วอะ
อืมอืม
เออ
ครับเดี๋ยวผมถามหน่อยว่าตอนแรกที่บอกว่าไม่เชื่อเลยความเชื่อเป็นศูนย์เนี่ยทำไมถึงไม่เชื่อ
อืมอาจจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์อย่างเช่นเราไปเจออะไรแวบๆแวบๆเราก็คิดแบบ
ครับ อืม
เอ่อแสงสะท้อนมั้งจินตนาการมั้งหรือว่า
อืม อืม
เห็นเพราะว่าแวบๆเพราะว่าเหมือนกับเราดูแล้วเขาเรียกว่าภาพติดตาค่ะ
ครับ
ตรงนี้อ่าเราจะคิดแค่อย่างนั้นเราจะแบบวิทยาศาสตร์
อ๋อ แสดงว่าไม่เชื่อก่อนหน้านี้คือไม่เชื่อว่าผีมีจริง
อ่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่เชื่อ
เหรอฮะ
เพราะว่ามันจะมีความคิดว่าเอาอะไรมาวัดคือศักดิ์สิทธิ์
โอ้ เออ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 
แล้วอ่าอ่าอย่างเช่นแบบไปลองของไม่ใช่ว่าไม่เคยเคยไป
อ๋อ
แล้วก็แบบเออถ้ามาก็มาให้เห็นสิแต่แบบเพื่อนก็เห็นเราก็บอกว่าเห็นมันก็เห็นไปแวบๆเราก็บอกเฮ้ยมโนไปหรือเปล่ามโนไปไหมเพราะแบบเวลาเราไปเที่ยวบ้านผีเราก็จะแบบ
อ๋อ อ่า อ่า
นี่เนี่ยที่นี่เคยเห็นมีผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อขาว
ครับ
ใจเรามันจะคิดอย่างนั้นทำให้สมองสั่งการแล้วเห็นเป็นแบบนั้นเราจะเชื่ออย่างนี้มากกว่า
อืม แต่หลังจากเหตุการณ์ณวันนั้นปุ๊บกลายเป็นว่าตอนนี้คือกลับเลย
แต่ เชื่อ เชื่อเลยเพราะว่า
เชื่อเต็มร้อยเชื่อสุดหัวใจเลยว่าสิ่งเหล่านี้มี
ใช่เพราะว่าพี่คิดดูว่ามันกลางวันแสกๆอ่ะ
โอ้ อ๋ออ๋อ
แล้วเห็นแบบเห็นเป็นคนเลยนะมายืนจะจะ
อ๋อ ครับ
อ่าแบบมาจะจะแล้วก็แบบเฮ้ย
อ๋อ
แต่ว่าที่ที่เราตกใจก็เพราะว่า
อืม
เออคือถ้าเป็นคนวิวัฒนาการคงไม่เร็วขนาดนั้นเนาะ
อืมอืม
เพราะช่วงช่วงที่แบบมันเหมือนนานเหมือนกันนะชีก็ลำแล้วก็หันหน้ามาชีก็ลำ
อ๋อ
คือหน้าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปจากสามสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบจนแบบห้าสิบหกสิบจนเริ่มแบบแก่หนักเลยอะ
ครับ อืมอืมอืม
จนแบบแก่แล้วแบบ เหมือนกับเป็นศพนะเน่าเละแล้วก็แบบตาหลุดแบบคือเราเห็นเป็นวิวัฒนาการแบบ
ครับ อ๋อ
แบบอย่างนั้นไปเลยจนแบบคือเหมือนกับเน่าเละจนไม่มีอะไรติดกระดูกแล้วจนเห็นเป็นหัวกะโหลกแล้วค่อยหาย
อ๋อ อ๋ออ๋ออย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้คืออยากจะบอกว่า
อ่า ใช่ใช่
มันเข้าคล้องจองกับคำที่ว่าเนี่ยคนเราเนี่ยนะถ้าไม่เจอกับตัวเอง ก็คงจะไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้
ไม่เชื่อ
มีจริงหรือไม่มี
อ่า
ใช่ไหมมันต้องเจอกับตัวเองอันนี้คือต้องบอกว่าไม่ได้ไปลบล้างความเชื่อของของคนที่ไม่เชื่อเลย อ่ะคนที่ไม่เชื่ออย่างที่คุณพลอยยืนยันตอนแรกว่าหัวเด็ดโทษนะฮะหัวเด็ดตีนขาดยังไงฉันก็ไม่เชื่อ
อือหือ ใช่
ถูกไหมไม่เชื่อว่าผีมีจริงเฮ้ยผีคืออะไรวิทยาศาสตร์อธิบายได้ไหม
ถูก อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไรคุณเอาอะไรมาวัดว่าอันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ ถูกไหม
อืมใช
เอ่อแต่พอเจอเหตุการณ์นี้ปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างคือมันกลับตาลปัตรมันกลับความคิดทั้งหมด
อืมจริงพี่แล้วแบบทุกทีเราจะเห็นก่อนหน้านั้นเป็นเด็กๆเราจะเห็นว่าวับแวมแวมใช่ไหมพี่
โอ้ ครับ
แต่เหมือนกับว่าพอหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นที่เห็นเป็นตัวตัว
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นมา มันเหมือนกับว่าสมองเราเปิดไปแล้วอะ
อืมอืม
ทีนี้แหละจากที่ว่าวับแวมแวมพี่มันไม่ได้เห็นเป็นวับวับแวมแวมเลยนะ
ครับ อืม
อย่างเช่นแบบเออไปเดินป่าคือแต่แต่นี่ไม่ใช่คนไม่เป็นคนไม่กลัวไง
อืมอืม
คือเดินเข้าไปหาใกล้ๆเลย
ครับ
อ่าเดินเข้าไปหาใกล้ๆว่าเฮ้ยใช่ใช่ไหม
อ่าอ่า
แต่คือก็ก็เห็นแบบ
ครับ
เป็นแบบเงาจนแบบเดินใกล้ๆหายไปต่อหน้าอะไรเงี้ย
อ่าครับ
เออ แต่ถามว่ากลัวไหมไม่ได้กลัวคือ คือเห็นเป็นคนธรรมดาก็โอเคอะแต่อย่ามาแบบ
อืม
วันนั้นนะที่แบบวิวัฒนาการคือมันเร็วไปไง
ครับครับเออนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเรื่องราวพวกเนี้ยไม่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ เนาะถ้าคนไม่เคยเจอด้วยตัวเองก็คงจะไม่รู้หรอก
อ่าถูกค่ะ
นะครับ
ใช่อันนี้ก็คงเห็นเป็นลูกเป็นหลานมั้งก็เลยมาทำแบบนี้
เออ อ๋อ ก็คือถือว่ามาเตือนก่อน
อ่าถูกพี่
มาเตือนว่าเนี่ยฉันฉันมีนะฉันอยู่ตรงนี้อย่ามาพูดแบบนี้ พูดในเชิงลบหลู่พูดในเชิงไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้บอกให้ทุกคนงมงายนะครับแต่ผมว่าเรื่องของการมี
ใช่ใช่
สัมมาคารวะ มีอะไรพวกเนี้ย นะครับอย่างน้อยเนี่ยผมว่ามันก็ ทำไปเถอะมันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อนนี่ถ้าเราจะมีสัมมาคารวะสักนิดนึงใช่ไหมสำรวมสักนิดนึงไม่ต้องไปพูดจาอะไรที่มันไม่ดีซะหน่อยนะครับเหมือนกันคือใครมาพูดจาไม่ดีอะไรในบ้านเราเรายังไม่ชอบเลยถูกปะ
อืมจริงพี่ อ่า ใช่ ถูกพี่ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเปลี่ยนนะจากที่แบบ
เออ ครับ
ถามว่าลบหลู่ไหมไม่ลบหลู่แต่ไม่พูดดีกว่าจะเชื่อเราไม่สมมติบางทีเราเห็นสมมติต้นตะเคียนถามว่าเชื่อไหม
อืม อืม ไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆแค่นั้นเองถูกต้องถูกต้อง
บางทีเราก็ไม่เชื่อนะแต่เราไม่พูด อ่า
ไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆคนที่เขาเชื่อแบบศรัทธาลงลึกก็มี
อ่าถูกพี่
เออนะครับเราไม่สามารถทำให้คนเชื่อมาไม่เชื่อได้และกลับกันเราก็ไม่สามารถที่ทำให้คนไม่เชื่อมาเชื่อเรื่องพวกนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ อ่าถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางดีที่สุดถ้าเราไม่เชื่อก็อยู่เฉยๆเหมือนผมอะอันเนี้ยอันไหนบางสิ่งบางอย่างที่ผมรู้สึก
อ่า
ไม่เชื่อผมก็ไม่พูดไม่ออกความคิดเห็นอยู่เฉยๆดีกว่า
อ่าใช่จะเป็นคนอย่างนั้นไปเลย
ใช่ไหมฮะ เออดีกว่าดีที่สุดนะครับได้ฮะคุณพลอยนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณพลอย
ค่ะ
ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่มาปิดท้ายให้กับ
ค่ะ
The Ghost Radio ในค่ำคืนวันนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ